ดูสถานการณ์รถชนวัวนะครับ
ត្រឡប់ចេះ ត្រឡប់មកនេះ ត្រឡប់មកនេះ เอา
วัวขึ้นรถกลับบ้าน
แดงนะ ตกน้ำเนอะ
ទេ ប្រាវាមិនខាក់មិនទេ เอา หนึ่ง สอง ចា អានោះមក หนึ่ง สอง
มันก็ยอม
หนึ่ง
ต้องยอม ไม่ยอมก็
ยอมរួចហើយ
เออ มันก็รู้ มันก็ยอม
អាយ៉ា ណែ
ចងសិនដែរ ចងជើងសិន
มือសិន
ចងជើងក្រោយវាព្រូតទុករួចស្នេហ៍
ជើងនេះវាថាក់បានណានេះ មិញមកทำប៉ះហើយ
เราขึ้นรถไถเลยนะ
เอา ជើង ចាប់ជើងនេះ
เออ เออ เออ
หนึ่ง สอง
เออ
ត្រឡប់មក ត្រឡប់មក
ไม่เบาเลย
เอา หนึ่ง สอง
อืม
เอา หนึ่ง สอง
นี่ใส่บะ เออ บะเร็ว
ท้องหรือเปล่า ท้องไหมอ่ะ
ชื่อหน่อย
อ๋อ นี่ เจ็บเลยนี่
ก็វាមានឈៀតរត់ក៏ឈៀតខែ
នោះ ប៉ានោះ នោះ ប៉ះចឹងជនី
ចោលចូលបាត់
បាទ ប៉ះចឹងជនី
ចោលចូលបាត់
ទេ ចូលខុយក៏ទេ អូ តែគូនោះ
ក្រមរួច នេះណា
ชนด้านหลังนะ บวมๆ อ่ะ ตรงบวมๆ
เลือดได้ ใส่คลิปเลย จื้อนะ สี เรือเก่าปี
ឡង់នេះ ដោះរត់ចេញ ដោះរត់ចេញរួចលើក រួចស្រីអេមានពូលើង
លើករួចទេ មិនធម្មតាទេ
លើកហើយ លើករួច នេះបីលើករួច
រត់ឡើងណា
អឺ បើកង់មួយ
5 តាន់
កង់ពីរ
ពីររង
ពីលើក
ពីរឡើងហ្នឹង
អូ មនុស្សឡើយកប៉េះនោះ អេលើកឲ្យតាវាប្រឈួរទៅចេះរួចណា ដោះចេញពីរថៃរួច
វាមិនយ៉ាងរត់ហៀប ទេ អឺ បើរត់ហៀបមែនហើយ បើរត់ហៀបវាលើកបាន
ไปดูหน้ารถ พาไปดูหน้ารถนะครับ มอเตอร์ไซค์ โอ้ ครับ เป็นมิตซูนะครับผม
ใครอะ น้ำมันพี่แบงค์
พี่แบงค์เหรอ
มาหาพี่ไปดีๆ หน่อย
นี่นะครับ รถ เดี๋ยวไปเอาวัวขึ้นรถไถนะครับผม ถอย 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 อ๋อ
มาเด้ลองมาเด้
นี่นะ
มันไม่ยิงแต่กระปุก
ยิงแต่กระปุก อยากยิงดอกยิงแต่กระปุก แม่จ๋า อายุเตียบนะ
นี่คุยดู
น่าจะทางหัวนะขึ้นทางหัว
นั่นเลยเอาหัวมันขึ้นก่อน
เอาหัวหันไปทางโน้น
แล้วก็มัดขาหลัง
ครับ
มันจะไม่ดีด
แล้วก็ดันขึ้น
ตรงเลยหลัง
หรือรู้บุญดอกพื้นเนี่ยจุ้ยเนี่ย
เรื่องหลักเป็น
รู้นะเราจับเอาเลยพี่คนได้เลยรู้
บ้ามาหรอก อีลงมือวะด้วยนะ
เสียงอะไรกัน
อ้าว ไปตีกันทำไม
ตีกันหรือเปล่าเนี่ย ตีกันหรือเปล่า
ฮะ ใครตีเอง
มอไซค์ไงเขาตีไง ตีเข้าป่าไปแล้วคนนึงอ่ะ
ใครตีเอง บ้านไหนอ่ะ
ฮะ
คนมาไปศาลสองคนครับ
แล้วเองไปเดินทำไมอ่ะ
ไม่ครับมันบอกว่ามารับเล่นแต่มันอันนี้รอบผมมันต่อยครับ
แล้วทำไงอ่ะ
ฮะ
โดนก็ต่อยนี่
ครับ
ไหนล่ะอีกคนนึงอีกคนนึงวิ่งไปไหน
ครับเพื่อนผม
เออ อีกคนนึงวิ่งลงป่าอ้อยไปไหน
ไปหมดแล้วครับ
ไม่เพื่อนเองไปไหน
เอ็งไปกี่คน
ฮะ
เอ็งไปกี่คน
มาผมมาคนเดียว
เอ้า
แต่พวกมันรับกันมา3 คน
เออ
เองเดินมาจากไหน
ฮะ ไม่มันไปรับผมมา
เดินมาจากไหน
มาจากบ้าน
รับมันไปรับเองมา แต่มันต่อยเอง เพื่อนกัน
เพื่อนตีเพื่อนนี่ยากนะ
เอ้ย เอา
โอ้อะไรของมัน
เพื่อนกัน
เพื่อนกันตีกัน
ตีกัน
ไอ้อะปูวุ่นวุ่นโมนไรดักเกีย
นี่ครับ กำลังจะเอาวัวขึ้นรถ
เอาจองว่ะ
แล้วก็ตีกันโน่น
โอ้ยน่ากรอกแบบ
จับให้หน่อย ไม่เหนื่อยลองมันอาจจะ បាទ នេះអូលើเลยนะ
វាមាននឹងរងគឺ
เพียมពីផែនដាក់តែមួយតែមួយ
អូលើយ៉ាងគឺ
ទេបើអីលើកចេះវាធន់ខ្លាំង
លើករត់នេះណា
หันหลัง
เอาหัวขึ้นก่อน
หันหลัง
โอ้ แน่หน่อยนะคุณเลิงเลยนะตลอดเลยนะ เชื่อแต่ปีพอ
มอไซค์กับไปที่ที่โน่นไปต้อง
รถบอลแล้วเลยบอลคือ
ป้าไม่ได้ท้องใช่ไหม มันท้องไหม ทำไมเหมือนแมวมันท้องเลยทำไมเหมือนมันท้อง
ไม่ท้อง
อันนี้ท้อง
ลมมันเข้า
อ๋อ
ไม่ท้องไม่ท้อง
บวมเนาะ
แล้วมันอิ่มอ่ะ
อ๋อมันอิ่ม
ครับ กินหญ้า ตอนเย็นอ่ะ กลางวันมา
อันนี้แค่ต้องแจ้งรถเบียบ
งูเงือบจอมอยู่นะ
โอ้ยกุ้งด่าเลยสิ
เรียบร้อยนะ
เราโยกเทียบได้
ฝากถือ
รถวิ่งจ้ะ បើមានតាំងឡោះបាក់หมด
ว่าต้องเมียนไปกาเมียน กระโตยเมียนวิน
น่าจะมันจะเป็นไข้กัน
ไม่ได้ของเรา
ปลาย
ปลายกูทัก
อันเดียวนะ
เราจะหอย ถ้าเวียนเมียนกลางเมียนเลย อะตัวลบเลย เหี้ยอะไรเราไอ้มัน
นี่เดินอยู่ข้าเมียนเนาะ
นี่คือชื่อไอ้เกียร์ ขับตัวน้องเต็กน้องเต็กกูเนี่ยมันก็โดยพอ บ้า มันไม่ช้ำ
ใหญ่กันนะเชื่อไงดิ
ก็จะว่าไม่มีชีวิตแล้วด่าวันนี้ กลับไปดูให้
จุดร้อยหนึ่งจุดเป็นเรียบ
บ้านไม่เกี่ยวกับ ไปกับบ้านกรี
บ้าน บ้านยังยี่ก็จึง เอารถนู่นมาใส่เลย เอารถเข็นมา
รถโอ้ย ไอ้ป้าติดจังจีนี่ โอ้ย รับ
បាទ ជួយឈើហើយ ណាវាទៅណា
រត់ បរត់ទៅទៀត
កាត់ទេនោះ
នេះណាវាទេ។